สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา กินกัน <laughs> กินในบ้านนี่เลย ไม่ไปนอกบ้านแล้ว ร้อน เอ้ย ตอนเย็นไม่รู้ว่าจะไปว่ายน้ำหรือเปล่า ไปว่ายอีกบ้านอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ โอ้ ฝรั่งอากาศร้อนๆ เขาก็มีสระ เอ้ย อากาศหนาวจะตาย เขาก็มีสระว่ายน้ำ ที่ยายไปเล่นกีฬาเนี่ย มีสามคนนะ สระว่ายน้ำ เสียดายเนาะ ถ่ายให้ดูไม่ได้ วันนี้จะไปว่ายอีกสองรอบ วันก่อนอีกบ้านหนึ่ง อันนี้ไปอีกบ้านหนึ่ง บ้านนี้ยายไม่เคยไปนะ เขามาเข้ากลุ่มใหม่ เข้ากลุ่มใหม่แต่ก็จะไปแล้ว บ้านหลังใหญ่ แม่เขาเสีย เขาก็จะขายบ้านไปอยู่ที่อื่น ดูแลไม่ไหว ลูกเต้าก็ไม่มี อายุเท่ายายเลย อายุเท่ากันกับยาย ไม่มีลูก พ่อเขาเสียนานแล้ว แม่เขาเพิ่งเสียไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง ทีนี้เขาจะขายบ้าน จะย้ายไปอยู่ที่อื่น ลูกแรก กินทั้งก้านบ่ลูกแรก แก้ง่วง <laughs> จริงๆ คืนนี้ เย็นนี้ยายไปไหนไม่ได้นะเนี่ย ไปเซ็นรับรอง <laughs> ต้องเฝ้าแฟนยาย 24 ชั่วโมง ให้เฝ้า 24 ชั่วโมง เป็นผู้เฝ้า มันกินได้ไงไอเนี้ย เพราะว่ามันอยู่ในบ้านผัก มันอ่อน เพื่อนๆ เอ้ย กินยากหน่อยเด้อ กินยากแต่อร่อย ว้าว ว้าว เพื่อนๆ ผักเหลือหมูกระทะ ผักบุ้งก็อ่อนๆ ต้องรีบกิน ถ้าไม่กินเดี๋ยวมันจะแก่ มันก็ไม่อร่อย พรุ่งนี้ก็ไปอีก ไปตรวจหลังผ่า ไก่ย่างก็อร่อยอร่อย ตรงน่องมัน ตรงสะโพก ยายชอบกินตรงนี้แหละ ตรงสะโพกมัน ดูยอดมะระ ยอดมะระ เก็บมาทั้งลูกเลย ลูกมะระ โอ้ย หยิบไม่ได้แล้ว ถูกมาก ชนิดโลละ 100 กว่าบาท แต่มันไม่ค่อยกรอบ โอ้ย เพื่อนๆ แค่นี้ละ เชอรี่เดี๋ยวค่อยกิน อิ่ม พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไร ตำน้ำพริก โอ้ย อิ่ม โอ้ย นี่เอาไว้กินต่อ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ